ไม่ใช่ว่าอยู่ดีกินดีนะลูกนะ อยู่แบบชนิดที่บอกว่าลำบากที่สุดแต่ว่ามีแต่ธรรมะล้วนๆล้วนๆล้วนๆเนี่ย นี่ความสุข เกิดจากการประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ว่าสุขนะลูกนะ อาศัยปิติเป็นตัวหล่อเลี้ยง จึงมีความสุข อยู่ตลอดตลอดตลอด ถ้าพูดถึงปิตินะ เหมือนพระพุทธเจ้านี่เทศบทพระ พาหิยะ ปิติมากเกินไปมันก็รับไม่ได้นะเพราะศรัทธามากนะ ก็รับไม่ได้มันเกิน อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงเทศโปรดแบบเรียบๆเคียงๆก่อน บอกให้ปาทิยะ ไม่ให้มารบกวนในช่วงที่บิณฑบาต จนปีติ ที่แรงๆนั้นค่อยเบาลงเบาลงแล้วเป็นมัชฌิมา นั่นแหละอุเบกขาจิตถ้ามันไม่เกิดนะ การที่จะรับฟังอรรถฟังธรรมมันเป็นสิ่งที่ยากเพราะปิติยังอยู่ในโลกียะอยู่ไง เวลาเราศึกษาโอ้เป็นอย่างนั้นจริงไง เห็นไหมเราพวกเรานี่อย่างที่เห็นเนี่ย พอมากราบหลวงปู่ปั๊บปีติเข้าแล้ว โอ้ยแรงแล้วอยู่ไม่ได้ อยู่บ้านไม่ได้คิดถึงหลวงปู่มาช่วยการช่วยงานลูกจะเห็นถ้ามาแดงๆนี่ <laughs> ไม่ยอมเบรกนี่ไม่นานหรอก บางทีไม่ถึงปีแล้วล่วงไปล่วงไปหายเงียบ อ๋อพอมาศึกษาดูภายหลัง ปีติโอ้ปีติตัวนี้เอง ที่พระพุทธเจ้านี่สอนพระพาหิยะปิติมากล้นเกินไปนี่พระพุทธเจ้าก็ไม่โปรดนะเพราะว่ามันรับทำไม่ได้เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ รับทำไม่ได้เพราะปิติมันมากเกินไป คือมันแรงเกินไปศรัทธากล้าเกินไป จึงเกิดปิติ ชนิดที่บอกว่าผ่านผลที่สุดยังรับไม่ได้นะยังเป็นโลกิยะอยู่นะลูกนะจะพูดให้ฟังตรงๆทีนี้พระพุทธเจ้าไม่โปรดพระพาหิยะ ก็บอกพาหิยะขณะนี้ไม่สมควร ไม่สมควรนะครับช่วงนี้ ไม่สมควรเพราะเราสาวกำลังบิณฑบาตอยู่สมควรที่พระเจ้าข้าใช่ไหมนะ คือทำให้พระพุทธเจ้าเพียรพยายามที่จะให้ พระพาหิยะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดีไง คือเป็นกลางๆเรียกว่าอุเบกขาจิตตรงนั้น แต่ไม่ใช่ว่าอุเบกขาจิตที่จะแบบว่าที่เราปฏิบัติไปปฏิบัติไปแล้วไปเจอที่บอกว่ามันเฉยนะลูกนะอันนี้อุเบกขาจิตตัวที่เราทำได้เนี่ยมันจะเป็นว่าง ฟังด้วยของลบมันก็เวลาฟังเทศน์มัน วิ่งเข้าไปชนใจตุ๊บตับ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 เห็นในนั้นลงในนั้นสว่างสวัยในนั้น บรรลุมรรคผลในนั้นเลยนะ นี่แล้วใจเป็นกลาง นั่นอยู่ในสมาธิ ที่จะบอกว่าในคำบริกรรมอยู่มันก็ไม่สามารถรับทำได้ สมาธิหรือในฌานในญาณมันก็รับธรรมไม่ได้ ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะที่ในพระสูตรนี้นะ นั่นนะเวลาที่พระพุทธเจ้าจะเทศบทพระพาหิยะเนี่ย ก็เลยต้องทำให้พระพาหิยะมีจิตใจเป็นระดับพอดีพอดีพอดีที่จะรับธรรมได้ นั่นก็ต้องถอนออกมาไงลูกนั่นให้พอดีพอดี นั่นแต่ว่าศรัทธากล้าเกินไปก็ไม่ไหว เห็นพวกเราไหมล่ะโอ้ยนั่น เห็นหลวงปู่นี่ก็เหมือนกับหายจากโรคภัยไข้เจ็บเลย น้ำอะไรให้กินดีหมดปวดท้องก็หายตาหยอดก็หายไม่ต้องไปหาหมอ หลวงปู่ไปไหนไปด้วยตายไหนตายกันว่า เห็นไหมล่ะ ไม่กี่ปี ก็ค่อยจะจืดจางหายไปหายไปอ๋อ พอไป ศึกษา ในพระสูตรนี้จึงทราบเลยอ๋อ พระพาหิยะ อยู่ในธรรมบทนี่แหละ ฉะนั้นในสมัยนั้นมีพระในสมัยพุทธเจ้าพระองค์ก่อนนี่มีพระอยู่7 รูป บวช ในช่วงที่ศาสนาจะเสื่อมไป พระมีลูกมีเมียพระเลอะเลอะเทอะเทอะ ไม่อยู่ในกรอบไม่อยู่ในธรรมในวินัย นี่พระทั้ง7 รูปก็เลย ตัดสินปัญหาประชุมกันไง โอ้เนี่ยศาสนายังไม่ได้เสื่อมสุดแต่ว่าพระเสื่อมได้วาสุกาเสื่อมพระจะทำไง จึงนัดกันที่จะภาวนาสุดโต่ง เพื่อปกป้องศาสนา นัดกันขึ้นไปบนภูเขานี่ก็ทำบันไดขึ้นไปนั่นแหละ ทีบันไดลง ตั้งใจก็ว่าจะภาวนาให้ทรงมรรคทรงผลให้ได้นั่นแหละ องค์แรกรูปแรกนี่ก็ได้เป็นพระอรหันต์ รูปที่สองได้เป็นพระอนาคา ไปบิณฑบาตอยู่ที่อุตรกุรุทวีป ทีนี้จะบิณฑบาตมาให้หมู่ฉันที่ให้หมู่ก็ไม่ยอมฉันที่เพราะไม่ได้พูดกันไปก่อนเนี่ย ถ้าใครสามารถบรรลุมรรคผล เรียบร้อยแล้วก็จะไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีปแล้วเอามาให้กันฉันไม่ได้แนะไม่ได้นัดแนะกันไว้ไม่ได้ประชุมก็เลยยอมตายเห็นไหมล่ะ ภาวนาสูงสุด 5 รูปนี่ ได้แค่สมาธิหรือไงนี่นะ เลยไปเทวโลก นี่จะพูดถึงตามตำรานะ ถ้าจำไม่ผิดนะจะผิดก็ ต้อง พึ่งจิตเสขาแล้ว <laughs> ศึกษานานแล้ว โอ้ว่านี่นี่ก็ความจากความจริง แต่ว่าพระพาหิยะนี่นะ ในสมัยที่บวช 20,000 ปีนั้น เป็นพระที่ อะไรล่ะจะเรียกให้ฟังนะลูกนะ เรียกให้ฟังตรงๆคือว่าที่ไม่เคยเอาผ้าไตรจีวรให้หมู่ไม่เคยเอาผ้าสบงผ้าอาบน้ำฝนหรือบาตรหรืออะไรของบริขารให้หมู่เลย นั่นแหละ ก็เพราะว่าตนีทีเหนียวเข้าใจไหม 20,000 พรรษานี่ยังตนีทีเหนียว เนี่ยเวลาที่ บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ต่อพระพุทธเจ้าเนี่ย จึงไม่มีอานิสงส์ที่จะเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระพุทธองค์ทรงทราบนี่ใช่ไหมล่ะก็เลยไล่ให้พระพาหิยะเนี่ย ไป หาผ้าไตรจีวรหาคนบวชให้เองนะหาบาตรหานี่เอง นั่นพระพาหิยะไปที่ ไปได้7 วันมั้งวันที่7นี่ โคแม่ลูกอ่อนขวิดพระพาหิยะตายตายก็ตายน่าทุเรศนะพระอรหันต์นี่นะ พระอรหันต์นี่ตายน่าทุเรศนี่คือสำเร็จมรรคผลปฏิบัติต่อพระพุทธเจ้าเพียงพระพุทธเจ้าเทศโปรดพระพาหิยะไม่กี่บทบาทนะ พระพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นผู้เลิศในการตรัสรู้ไว บรรลุธรรมเร็วที่สุด ช่วงที่เป็นฆราวาสนะ พระพาหิยะนี่นะ ตายแล้วก็ โคขวิดตายตายอยู่ในกองขยะโอ้น่าทุเรศนะพระอรหันต์เรา <laughs> ก็ไม่ถูกแล้วได้พูดถึงว่าจะพูดถึงภาษาบ้านเราว่าโอ้น่าทุเรศนะไปตายอย่างนั้นนะแต่ไม่ได้ทุเรศเข้าใจไหม ยังไม่ได้ไปทุเรศดูเพราะเป็นวิบากกรรมขององค์ท่าน เดี๋ยววิบากกรรมของพระพาหิยะเนี่ย ว่าในสมัยที่เวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติ ว่าทำปู้ยี่ปู้ยำหญิงท้องจนตายคามือนะ นี่แหละ ก่อนที่จะตายพระนางนั้นก็โกรธแค้นว่าจะไม่ยอมไปเกิด เป็น ไอ้ คนหรือเป็นอะไรจะยอมจะเกิดเป็นยักษ์ ขอเป็นยักษ์เพื่อคอยฆ่าพาหิยะให้ได้แค้นไง จิตใจมันปลูกฝังด้วยความแค้นก็เลยเป็นยักษ์คอยอยู่นั่นอยู่บนภูเขา นี่พอมันรู้มรรคผลต่อพระพุทธเจ้าที่พาหิยะนี่ โลกธาตุหวั่นไหวโลกธาตุหวั่นไหวโอ้ยพระนางยักษ์นี่กูจะไปฆ่ามันแล้วกูจะแค้นไม่หายเนี่ยว่ะภพชาติต่อไปกูจะไม่ได้ฆ่ามันอีกนั่นแหละ เข้าใกล้ไม่ได้ที่พระอรหันต์ นั่นแหละ มันต่างกันราวฟ้ากับดิน จึงเป็นสิงโคไม่รู้ก่อนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะผิด พระพาหิยะตายเลยบนกองขยะนั่นแหละ พระพุทธองค์ทรงทราบปั๊บนำคณะสงฆ์ ใส่เอาแล้วก็ ไปเอาศพ ของพระพาหิยะนี่ ใส่ไว้ในตะแคร่หรือไงแล้วเอาไปฌาปนกิจ ทำสถูป เพื่อบรรจุอัฐิของพระพาหิยะ นี่คณะสงฆ์ก็เลยถาม ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า คติที่พระพาหิยะไปนั้นเป็นคติอะไร พระเจ้าเขาไม่พวกเรานี่ไม่ทราบไหมล่ะก็ต้องถามนะผู้เป็นครูผู้เป็นบาผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ นั่นแหละพระพุทธเจ้าตรัสนี่แหละพระพาหิยะสิ้นกิเลสแล้ว นั่นเป็นผู้ตัดสินปัญหาโค่นอวิชชา เผาตัณหาแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ดูดิ ไม่ได้สนใจนี่ ใช่ไหมล่ะร่างกายมันจะแตกสลายไปใช่ไหมมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันนี่ไม่ได้เกี่ยวนี่ เพราะนี่คือจิตอรหันต์เกิดแล้วนี่สเปตมานาตาเกิดนี่จะไปยุ่งทำไม ร่างกายมีแตกสลายนี่หรือมันจะอยู่หรือมันอะไรมันอยู่ได้มันก็อยู่ไปอยู่ไม่ได้ก็แตกสลายไปสิเพราะร่างกายนี้ก็ไม่ใช่เราแล้วนั่น มันเริ่มตั้งแต่นี่ตั้งแต่ที่เป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ย ละสักกายทิฏฐิได้อย่างหยาบ นี่ตัวนี้นะตัวนี้ยังหยาบอยู่นะ ยังมีกามราคะยังมีนี่อยู่นะไอ้พวกนี้นะต้องมีผัวมีเมียอยู่นะ ถ้าเป็น สกิทาคาอันนี้เริ่มเบาบาง ไม่อยากจะแตะไม่อยากจะต้องแล้วแต่ก็อยู่ด้วยกันอยู่ แต่ได้เป็นพระอนาคานี้จบเลยนะเรื่องกามราคะเนี่ยมันก็ถังขยะสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นนะ เห็นไหมพระวินาแตกแล้วตัวนั้นนะ แต่ว่าก็อาศัยอันเดิมนะ นี่อาศัยสิ่งเดิม จะบอกว่า ตัวนี้ละสักกายทิฏฐิ อ้าวและเมื่อละสักกายทิฏฐิไม่มีการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนแล้วทำไมจะต้องมีกามราคะอยู่นั่น นี่ก็คือคำถาม เราก็เลยมาพิจารณาแต่ตองตัวนั้นเวลาเราปฏิบัติไปปฏิบัติไป โอ้เนี่ย มันเป็นอย่างหยาบเฉยๆแต่ก็อาศัยตัวนั้นแหละมาเป็นอย่างกลาง นั่นแหละแล้วก็เป็นอย่างละเอียดถึงขั้นโค่นในวิชาได้ สักกายทิฏฐิตัวเดียวเท่านั้นแหละ นั่นแหละทำลายไปเรื่อยๆละเอียดไปเรื่อยๆละเอียดไปเรื่อยๆละ เสียจนถึงขั้นระดับสัพเพธรรมานัตตา เมื่อถึงขั้นสัพเพธรรมานัตตาเสร็จมันก็อาศัยละสักกายทิฏฐิตัวเดียวนั่นแหละเอาตัวนี้มานะ ถ้าไม่มีการละสักกายทิฏฐิ สัพเพธรรมานัตตาก็ไม่เกิดนั่นมันลงตรงนั้น ในเวลาปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันเลยเป็นอนัตตาขันธ์ห้าเป็นอนัตตา ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาอนัตตาอนัตตาลงตรงนั้น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตา นี่แหละเวลาที่มันโค่นกันเวลาที่มันพังกัน มันเป็นอีกสภาวะหนึ่ง โอ้จะว่าตายจากสมมุติ นี่เรียกว่าตายจากสมมุติ มันต้องตายซะก่อนมันต้องสละเป็นสละตายซะก่อนเมื่อละสักกายทิฏฐิได้นี่ก็คือไม่ได้สนใจในร่างกายแล้วคือสละตายแล้ว หรือใครจะค้าน ถ้าใครค้านก็แสดงว่าไอ้หมอนั้นภาวนาไม่ถึงเนอะ เพียงละสักกายทิฏฐิเข้าสู่โสดาบันนี่ก็สละตายแล้วเพราะละสักกายทิฏฐิได้ไม่กลัวตายแล้วหรือจะว่าไงหรือใครจะเถียงหรือใครจะค้าน หรือท่านมหาว่าไง พูดถึงมหาจิตตเสขาไง นั่นแหละ มันค้านกันไม่ได้นะจิตตเสขานะ ภาคปฏิบัตินี่ถ้ามีแต่ภาคปริยัติมันค้านกันนะ แต่มีภาคปริยัติมันภาคไอ้ปฏิบัติมันไม่ค้านกันนะ มันจะเห็นกันชัดเจนเลยนี่สว่างอยู่ตรงนั้นสว่างอยู่ตรงนั้นนะมันจะค้านกันได้ยังไงอ่ะ อย่างนั้น ที่มหาที่ ถ้าจำไม่ผิดเป็นมหาเล็กนะ มาถามเราทำไมที่เราอยู่ถ้ำง้อแม่เสลียง นั่นแหละผมได้ฟังการฟังธรรมของท่านพระอาจารย์โดยหมู่คณะเล่าให้ฟังผมอดทนไม่ได้ผมเลยมากราบครูบาอาจารย์ ยกใบหน้าครูบาอาจารย์ผมก็เปรียบเสมือนพระใบลานเปล่าในสมัยพุทธกาลเอาสามเณรเป็นอาจารย์อุ้ยช่วงนั้นท่านกี่พรรษาเกือบ20แล้วมั้ง เรา8 พรรษา <laughs> 8 พรรษาในช่วงนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะที่พ.ศ. 2549ท่านเกือบ20คานเข้ามานะ ปั๊บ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 เข้ามาเราก็นั่งเฉยแล้วก็มองอยู่ เรานั่งอยู่บนกุฏิพิจารณาธรรมอยู่พอดีพอดีท่านคานขึ้นไป นั่นแหละแล้วก็ไปท่านเอาผ้านิสีธนะที่ กับวันนี้ที่รองสีธนะที่เราเอาวางไว้ที่เราว่าจะเอาเข้าไปในกุฏิ ท่านเข้าคานปั๊บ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 เอาเท้าคานปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมา แล้วก็ มากราบเราแล้วก็ยกที่รองนิสีธนะกับผ้าเอามาปู เนี่ยแหละอยู่ข้างล่าง เรานั่งเล่นอยู่ในตะแคร่ แล้วก็มองดูอยู่ว่าท่านจะทำอะไรนะ นั่นแหละ เพราะเรารู้อยู่ว่าพรรษาท่านมากนะ แล้วก็ยกมือพนมเจ้าก็อยู่นั่นเองอุ้ยนี่นะ งามสง่างามนะจิตตเสขา มองแล้วอุ้ยมันงามจำไม่ลืมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549จนถึงปัจจุบันนะ เห็นท่านพระอาจารย์รูปนี้ถ้าเป็นยังไงไม่ทราบนะทุกวันนี้นะเราก็ไม่ทราบ สมัยก่อนนี้ท่าน เป็น ลูกศิษย์ ของท่านหลวงพ่อบัวเกตหรือไงหรืออยู่สันติธรรมนี่แหละ ผมก็ลืมนะ โอ้งามมากนะท่านนะ อยากฟังจำไงเพราะว่า หมู่คณะ ท่านพระอาจารย์ต้นหรือไงมหาต้น อยู่ที่ เชียงใหม่ ท่านมากราบเราแล้วเราก็มาขอฟังธรรมนี่แหละ ท่านอาจารย์ต้นนี่พรรษายังไม่มากนะ ช่วงนั้นท่าน5 พรรษาหรือไงหรือ6 พรรษานี่แหละ ท่านเพราะว่าเรื่องนี้ มีพระรูปหนึ่งที่อยู่ในถ้ำง้อแม่เสลียงเนี่ย พอได้ยินได้ฟังธรรมนี้พูดถึงปีติไงลูกพูดถึงปีติ ท่านเกิดปีติ อยากจะปฏิบัติ นี่ยังว่ายังรับธรรมไม่ได้นะลูกนะช่วงหลังมานะมาเจอกับท่าน ท่านคงเสื่อมจากเรานะ เพราะเฮ้ยเป็นไงท่านอยู่ยังไงผมตามหาท่านตลอดตลอด เนี่ย นี่ขึ้นมาอีสานนะนี่นะผมนิมนต์นะ ไปพักที่วัดป่าห้วยลินนะนี่เนี่ยผมมีเรื่องที่จะคุยด้วยโอ้ยผมไม่ว่างนะ นี่เห็นไหม เหมือนที่พระพุทธเจ้าโปรดพระพาหิยะจริงไหมนะ ในช่วงนั้นนี่โอ้ยท่านดีหมอบเลยนะ ช่วงเช้าไอ้ช่วงฉันเสร็จปั๊บท่านก็เข้าที่ภาวนาเพราะได้ยินได้ฟัง ที่เราเทศให้ฟัง ช่วงบ่ายกว่า ที่ทางขึ้นไปจนโน่นจนถ้ำเลยถ้ำที่หลวงปู่ไปพักลูกก็เห็นนี่ที่ถ้ำก็ไม่เสลียงนะ เละไปนั่งฟังธรรมอยู่1 ชั่วโมง ท่านขอเข้าพรรษาท่านของี้ แล้วก็เลย อนุญาตให้ท่าน นั่นก่อนพรรษาเนี่ย พอท่านได้ยินได้ฟังท่านก็เลยตัดสินปัญหามากับเราผมขอออกวิเวกก็แค่นี้แหละ นั่นเรื่องของเรานี่ที่บอกว่าเราพูดถึงเรื่องการปิดชีวิตภพชาติ ในการค้นวิชาในการสละเป็นสละตาย ในช่วงที่เป็นฆราวาสเนี่ย และบรรพชาอุปสมบทมาจนเพ็ญ15ค่ำเดือน10ปีพ.ศ. 2545นั่นแหละ โอ้ยท่านนี่เป็นแต่ว่าลงเลยนะท่านนะลงด้วยปิติเฉยๆถ้าเราก็ไม่ทราบเราไม่ได้ศึกษาไง เราไม่คิดว่าปิติมากๆตัวนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีๆเราคิดของเราอย่างนี้นะ ก็เหมือนพระมหากบินอย่างนั้น ใช่ อาศัยปิติ แต่เวลาที่จะสอนจริงๆที่จะรับทำได้ ต้องให้จิตเป็นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดีอุเบกขาจิตเกิดนั้นแลธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงจะไหลรวมเข้าสู่ที่ใจได้สู่ที่ใจได้ จึงจะสามารถบรรลุมรรคผลได้ นี่เราก็เห็นนี่เท่าไหร่ล่ะ บาโตปฏิกาทั้งพระที่มีปิติมากๆนี่โอ้จะท้ามากอยู่ไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงหลวงปู่ไม่นานปิติก็ค่อยจางไปจางไปจืดจางไปเพราะนี่เป็นโลกิยะ เราก็ไม่ทราบนะตอนแรกนี่ พอเราเห็นในพระสูตรที่ว่าพระมหากบิน ได้ยินพระพุทธเจ้าว่าอุบัติขึ้นแล้วหุ่นปิติมากเหาะขึ้นสู่นภาอากาศจนลอยขึ้นไปเลยบังคับไม่ลอยลงมา นี่แหละเราก็คิดว่าไอ้ปิตินั่นแหละที่จะทำให้ ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานพอศึกษาไปศึกษาไปไม่ใช่ที่ อย่าลืมว่าพวกเรานี่เป็นเพียงสาวกภูมินะลูกการแตกฉาน มันไม่เหมือนที่ผู้เป็นครูผู้เป็นบาผู้เป็นศาสดานะลูกนะ แต่อย่า ไปเอาคำพีใบลานมาเป็นของตัวเองว่าเป็นผู้ที่รู้มากเป็นผู้ที่แตกฉานไม่ใช่ ตราบใดที่ภาวนาไม่ถึง ตราบใดที่ยังไม่สามารถที่จะเป็นสติกำลังปัญญาของตัวเองเรียกว่าภาวนามยปัญญาตัวนั้นเกิดจ้างก็ไม่มีปัญญาหรอกพวกเรา นั่นเป็นตัวบุ้งตัวหนอนชอนใจ แค่กินเล่มกินกระดาษอยู่นั่นแหละไอ้คิดว่าเป็นปัญญาของข้าพเจ้าเป็นปัญญาของข้าพเจ้า